สวัสดีครับผมนายฉัตรดนัย จันทภา ปวสหนึ่งแผนกอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับครับวันนี้จะมานำเสนอวงจร Regulator แบบปรับค่าได้นะครับ โดยใช้ ไอ ซี แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด นะครับ ครับวันนี้นะครับมาพบกับวงจร Regulator ครับแบบ ปรับค่าแรงดันได้ครับ โดยใช้ ไอ ซี แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด นะครับ อันดับแรกครับเรามาดูส่วนประกอบของวงจรกันก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น transformer หม้อแปลงนะครับ เป็นแบบลดแรงดันนะครับ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็น ไดโอดนะครับ เป็นไดโอด bridge นะครับ เพื่อจะแปลงไฟจากไฟ เอ ซี นะครับ ให้เป็น ดี ซี เพื่อมาใช้ในวงจร ใช้กับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นของ capacitor ครับหรือ C นะครับ จะทำหน้าที่ครับกรองกระแสกรองกระแสนะครับ ให้เรียบนะครับ พอไฟเข้ามาครับผ่านไดโอดนะครับ แต่กระแสยังไม่เรียบนะครับ C ตัวนี้ครับจะช่วยกรองกระแสให้เรียบนะครับ ส่วนตัวนี้ครับเป็น ไอ ซี ครับ แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ สอง ตัวนี้ก็จะเป็น C นะครับกรองกระแสให้เรียบอีกชั้นนะครับ และส่วนออกมาตรงนี้จะเป็น output นะครับ นี่คือหน้าตาของ ไอ ซี นะครับ แอล สามหนึ่งเจ็ด นะครับ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ขาที่หนึ่งครับจะเป็นขา adjust นะครับ ขาที่หนึ่งจะเป็นตรงนี้นะครับ ต่อไปครับขาที่สองนะครับ จะเป็นขา V out นะครับ ขาที่สองตรงนี้นะครับ ขาที่สอง ต่อไปขาที่สามครับ ขาที่สามจะเป็น V in นะครับ คือตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้คือหน้าตาของไดโอด bridge นะครับ ตรงนี้ จากไดโอดหลายตัวนะครับ จะให้เป็นเหลือเป็นตัวเดียวตรงนี้นะครับ ครับต่อไปนะครับเราจะมาดูสูตรคำนวณออกแบบเบื้องต้นนะครับ ของวงจร แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด นะครับ เราจะมาดูสูตรการคำนวณนะครับ ตรงนี้ครับสูตรของ I ref นะครับ I ref ของ I ref ตรงนี้นะครับ I ref นะครับจะเท่ากับ V ref ครับส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง ครับ V ref ครับ V ref จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า โวลต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง นะครับ ต่อไปครับของ V out นะครับ V out จะเท่ากับ วี อาร์ หนึ่ง ครับ วี อาร์ หนึ่ง บวกด้วย วี อาร์ สอง นะครับ จะเท่ากับนะครับ I ref อาร์ หนึ่ง นะครับ บวกด้วย I ref อาร์ สอง ครับ ก็บวกด้วย I adjust อาร์ สอง นะครับ แล้วก็จะยุ่มาเท่ากับนะครับ เท่ากับ I ref นะครับ คูณด้วยครับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะครับ แล้วก็บวกด้วย I adjust อาร์ สอง นะครับ ต่อไปนะครับ ยุบจากสมการตัวนี้ลงมาครับ จะได้เท่ากับนะครับ V out ครับจะเท่ากับ V ref นะครับ ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง คูณด้วยนะครับ คูณด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ก็บวกด้วย I adjust คูณ อาร์ สอง นะครับ ก็จะได้เท่ากับนะครับ V ref นะครับ ครับคูณด้วย หนึ่ง บวก อาร์ สอง ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็บวกด้วย I adjust คูณ อาร์ สอง นะครับ แล้วก็ V out ครับก็จะได้เท่ากับครับ หนึ่งจุดสองห้า โวลต์นะครับ คูณด้วย หนึ่ง บวก อาร์ สอง ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง นะครับ ก็บวกด้วย I adjust คูณ อาร์ สอง ครับ ตรงนี้นะครับ เราจะนำยกตรงนี้ครับ ยกนี้มาเขียนตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เราจะมายุบสมการตรงนี้นะครับ จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า โวลต์นะครับ บวกด้วย หนึ่ง พอไปครับ หนึ่งจุดสองห้า โวลต์นะครับ คูณด้วย หนึ่ง บวกด้วย อาร์ สอง ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง นะครับ ค่าของ I adjust ตรงนี้นะครับ ค่าของ I adjust ตรงนี้ มันมีค่าน้อยมากนะครับ ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ ไมโครนะครับ ครับ ถ้า อาร์ สอง ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ ค่าของ I adjust ตรงนี้ก็จะเหลือเท่ากับศูนย์นะครับ ไปนะครับ เราจะนำ หนึ่งจุดสองห้า ตรงนี้ครับ จากที่คูณอยู่นะครับ เราจะย้ายข้างมาครับ ให้เป็นหารนะครับ ก็จะได้ครับ V out ส่วนด้วย หนึ่งจุดสองห้า โวลต์นะครับ จะเท่ากับ หนึ่ง ครับ บวก อาร์ สอง ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะนำ อาร์ สอง ครับ อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง นะครับ ย้ายข้างมานะครับ แล้วก็หนึ่งตรงนี้นะครับ จากที่ จากที่บวกอยู่นะครับ จะ จะกลายเป็นลบนะครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับ เป็นสูตรหาค่าของ R นะครับ สูตรหาค่า R อาร์ สอง นะครับ จะเท่ากับ วี โอ นะครับ วี โอ ส่วนด้วย หนึ่งจุดสองห้า โวลต์นะครับ ลบด้วย หนึ่ง นะครับ แล้วก็คูณด้วย อาร์ หนึ่ง ครับ นี่คือสูตรการหาของ อาร์ สอง นะครับ ต่อไปครับ สูตรหาหา อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง ครับ จะเท่ากับนะครับ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ คูณด้วย อาร์ สอง นะครับ ส่วนด้วย วี โอ นะครับ วี โอ ลบด้วย หนึ่งจุดสองห้า โวลต์นะครับ นี่คือสูตรหาค่าของ อาร์ หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการหาพลังงานสูญเสียนะครับ สูญเสียของ ไอ ซี แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด นะครับ นะครับ power ตรงนี้นะครับ เป็นการหาของพลังงานสูญเสียนะครับ ก็จะได้เป็นเท่ากับนะครับ เท่ากับ V in ครับ V in ลบ V out นะครับ แล้วก็คูณด้วย I out นะครับ I out ส่วนตรงนี้ครับ จะเป็นการหาการสูญเสียของไดโอดหนึ่งตัวนะครับ ก็จะได้เท่ากับ วี เอฟ นะครับ แล้วก็คูณด้วย I max นะครับ ตรงนี้จะเป็นการหาของไดโอดสองตัวนะครับ ไดโอดสองตัวก็จะเป็นนำสองมาคูณนะครับ ก็จะเป็นสองคูณ วี เอฟ ก็คูณ max นะครับ ไปนะครับ เราจะไปคำนวณหาค่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ครับ จากสูตรจากวงจรตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ V in นะครับ V in กำหนดให้เป็น ยี่สิบสี่ ครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ส่วน V out ครับจะเป็นเท่ากับ สิบสอง โวลต์นะครับ จะหาค่า R นะครับ จากสูตรนะครับ อาร์ สอง นะครับ ส่วนด้วยนะครับ อาร์ หนึ่ง จะเท่ากับนะครับ วี โอ ส่วนด้วย หนึ่งจุด สองห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ลบด้วย หนึ่ง นะครับ ต่อไปครับจะไปแทนค่าลงไปนะครับ อาร์ สอง ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง นะครับ จะเท่ากับนะครับ วี โอ ครับ วี โอ คือ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ได้เท่ากับเป็น สิบสอง สอง โวลต์นะครับ ส่วนด้วย หนึ่งจุดสองห้า นะครับ แล้วก็ไปลบด้วย หนึ่ง นะครับ พอกดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้ ประมาณ สิบ นะครับ สิบ ตรงนี้นะครับ สิบ แล้วก็นำหนึ่งมาลบหนึ่งนะครับ พอลบหนึ่งครับ ก็จะได้ เท่ากับ เก้า นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เท่ากับ เก้า นะครับ นี่จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้า ถ้า อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ โอห์มนะครับ สองร้อยสี่สิบ โอห์ม ตรงนี้นะครับ เราจะไปหา อาร์ สอง ครับ อาร์ สอง ครับ จะเท่ากับนะครับ เท่ากับ เก้า นะครับ เก้า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะคูณด้วย คูณด้วย อาร์ หนึ่ง นะครับ เก้าคูณด้วย อาร์ หนึ่ง นะครับ ก็จะได้เท่ากับนะครับ ก็จะได้เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ โอห์มนะครับ ถ้าเป็นค่าที่หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดนะครับ ก็จะได้ประมาณ สองจุดสอง เค นะครับ เป็นหาเป็นค่าที่หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดนะครับ นี่นะครับ อาร์ สอง ครับ อาร์ สอง ก็จะประมาณ สองจุดสอง เค นะครับ ต่อไปครับจะไปหา ของ I ref นะครับ I ref I ref ครับจะเท่ากับนะครับ V ref นะครับเท่า V ref ส่วนด้วยนะครับ อาร์ หนึ่ง ก็จะไปเท่ากับนะครับ เท่ากับ V ref ครับ V ref คือ หนึ่งจุดสองห้า ตรงนี้นะครับ V ref ก็ได้เป็น หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ครับส่วนด้วยนะครับส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง คือ สองร้อยสี่สิบ โอห์มตรงนี้นะครับ สองร้อยสี่สิบ โอห์มนะครับ กดเครื่องเลขออกมานะครับ ก็จะได้นะครับ เท่ากับนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสอง นะครับ ทำเป็นมิลลิแอมป์ครับแล้วก็นำไปคูณกับ สิบ ยกกำลังสามนะครับ ก็จะได้เท่ากับ ห้าจุดสอง มิลลิแอมป์นะครับ ครับกระแส V ref ครับ V ref ที่ไหลผ่านตรงนี้นะครับ ที่ไหลผ่านตรงนี้ครับก็จะได้เท่ากับ ห้าจุดสอง มิลลิแอมป์นะครับ ไปนะครับผมจะไปหา V out นะครับว่ามันจะ ได้ค่า สิบสอง โวลต์หรือไม่นะครับ V out ก็จะนำมาจากสูตรตรงนี้นะครับ นี่ครับ V out สูตรของ V out ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ครับ V out นะครับ V out ครับจะเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า โวลต์นะครับ คูณด้วยหนึ่ง บวก อาร์ สอง นะครับส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง นะครับ ก็จะได้เท่ากับนะครับ หนึ่งจุดสองห้า โวลต์นะครับ คูณด้วยหนึ่งบวก อาร์ สอง ครับ อาร์ สอง คือ สองจุดสอง เค ครับคือ สองพันสองร้อย โอห์มนะครับ ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง ครับ อาร์ หนึ่ง คือตรงนี้ครับ สองร้อยสี่สิบ โอห์มนะครับ สองร้อยสี่สิบ โอห์ม พอหันกันออกมานะครับ ครับก็จะได้ประมาณ สิบสองจุดสี่ห้า โวลต์นะครับ ตรงนี้ครับคือ V out นะครับ V out ที่ออกมาตรงนี้นะครับ จาก ตัวต้านทานตรงนี้นะครับ ก็ได้ V out ออกมาเท่านี้นะครับ ไปนะครับจะไปหาพลังงานที่สูญเสียไปนะครับจาก ไอ ซี นะครับ นะครับ power ตรงนี้ครับ P ตรงนี้นะครับ เท่ากับนะครับ V in นะครับ V in ลบด้วย V out นะครับ V out นะครับ แล้วก็คูณด้วย I out นะครับ ก็คูณด้วย max นะครับ ก็จะได้เท่ากับนะครับ ไฟ V in ครับ V in เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะครับ V in เท่ากับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับ V out ครับ V out คือ สิบสอง โวลต์นะครับ หรือ สิบสองจุดสี่ห้า ตรงนี้ครับ ก็เป็น สิบสองจุดสี่ห้า นะครับ แล้วก็คูณด้วยหนึ่งครับ คูณด้วยหนึ่ง หนึ่งตรงนี้คือ ของ I out ครับของ max ตรงนี้นะครับ ได้เท่ากับนะครับ สิบเอ็ดจุดห้าห้า วัตต์นะครับ พลังงานจะมีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นการหาพลังงานสูญเสียของไดโอดหนึ่งตัวนะครับ การสูญเสียของไดโอดหนึ่งตัวครับจะเท่ากับ วี ที ครับคูณด้วย imax นะครับ วี ที ตัวนี้ครับจะค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับเพราะเป็นไดโอดซิลิคอนนะครับจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ถ้าเป็นเจอร์เมเนียมนะครับจะมีเท่ากับ ศูนย์จุดสอง หรือ ศูนย์จุดสาม ครับ ได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับคูณ imax ครับ imax จะมีค่าเป็น หนึ่ง นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด วัตต์นะครับพลังงานจะมีค่าเป็นวัตต์นะครับ ต่อไปครับจะเป็นไดโอดสองตัวนะครับ ไดโอดสองตัวนะครับก็จะนำสองมาคูณนะครับ สองมาคูณด้วยครับสองครับคูณด้วย วี ที นะครับแล้วก็คูณด้วย imax นะครับ ก็ได้เท่ากับนะครับ สองครับคูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด นะครับแล้วก็คูณด้วยหนึ่งนะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุด สี่ วัตต์นะครับ ต่อไปครับเราจะมาสรุปนะครับว่าเราคำนวณหาค่าอะไรได้บ้างครับ อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง จะเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ โอห์มนะครับ แล้วก็ อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง จะเท่ากับนะครับ อาร์ สอง จะเท่ากับ สองจุดสอง เค โอห์มนะครับ ต่อไปครับ I ref นะครับกระแส I ref ที่ไหลผ่าน ที่ไหลผ่านตรงนี้นะครับ จะได้เท่ากับนะครับ เท่ากับ ห้าจุด ห้าจุดสอง มิลลิแอมป์นะครับ ต่อไปครับค่าของ V out ครับค่าของ V out V out ครับจะเท่ากับ สิบสองจุดสี่ ห้า โวลต์นะครับ พลังงานสูญเสียของ ไอ ซี นะครับพลังงานสูญเสียของ ไอ ซี ก็เท่ากับ สิบเอ็ดจุด ห้า ห้า วัตต์นะครับ ต่อไปครับพลังงานสูญเสียของไดโอดหนึ่งตัวนะครับเขียนเป็น ดี หนึ่ง ครับเท่ากับ ตรงนี้ครับ ศูนย์จุดเจ็ด วัตต์นะครับ ต่อไปครับเป็นไดโอดสองตัวนะครับไดโอดสองตัว จะเท่ากับนะครับ หนึ่งจุดสี่ วัตต์นะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับวงจร Regulator ครับแบบปรับค่าแรงดันได้โดยใช้ ไอ ซี แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด นะครับ ครับสำหรับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้ครับครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ